สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ ล่าสุดเนาะ ผมก็ ได้รับข่าว ข่าวร้ายนะฮะ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่าน ก็บอกผมมานะฮะ ผมก็เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วล่ะนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ทำคลิปออกมาแสดงความเสียใจ นะครับกับ คุณแม่นะฮะ คุณแม่เพียรเนาะวานอนใน เอฟ ซี ซึ่ง ก็แสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ พี่อุ้มนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ ตลอดระยะเวลาที่เห็นเนาะ แกก็จะมีน้ำใจแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็เป็น ที่รักของหลายๆคนนะครับ เพราะว่าแกเนี่ย ทุกๆครั้งนะฮะทุกๆครั้งที่ แกเอาแคร่ไม้ไผ่ เอาอะไรที่เกี่ยวกับไม้ไผ่มาเนี่ยแกก็จะแวะหาผม แกก็จะแวะหาผมที่บ้านเช่าของแม่ก้องนะแกก็จะแวะบอกว่าไปไปไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปนะครับ ซึ่งเป็นแกเป็นคนที่มีน้ำใจมากแกไม่ขออะไรขอถ้าทุกคนมีคลิปแกดีใจ นะครับ วันนี้ผมก็เลย นะเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ กับการจากไปของพี่อุ้มเนาะนะครับ ก็ขอให้คุณแม่นะครับสู้ต่อไปนะแล้วก็ลูกสาวเนาะ ได้ได้ยินว่ามีลูกสาวหรือว่าลูกชายนี่แหละนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งครอบครัวนะครับขอให้ ทั้งครอบครัวสู้ๆต่อไปนะครับพี่อุ้มแกขึ้นไปเป็น เทวดาอยู่ สวรรค์ นะแกไปสู่ภพที่ดีแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่อยากให้มันมีข่าวแบบนี้เลยเนาะเป็นเป็นคนที่ เอ่อ ซื่อๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจกับ ทุกคน นะครับ ผมได้ยินข่าวนี้ผมก็ตกใจนะ เอฟ ซี ตั้งแต่เมื่อเช้าผมเข้าไปดูในช่องของ แม่เพียรวานอนนะครับก็ได้เห็น นะฮะ มันก็เป็นเป็นคลิปที่สะเทือนใจนะครับ ผมก็ขอให้พี่อุ้มนะครับ ไปสู่ภพที่ดี นะครับ ขอให้พี่อุ้มเป็นเทวดา นะ ขอให้พี่อุ้มนะครับเป็น พูดไม่ถูกนะ เอฟ ซี ตลอดระยะเวลาที่เคยรู้จักกันที่อยู่อยู่ด้วยกันนะครับ พี่อุ้มแกเป็นคนน่ารักนะ เอฟ ซี นะครับแกเป็นคนน่ารักแล้วก็นิสัยดีนะ แล้วก็แกเวลาแกเอาแคร่ไม้ไผ่มาเนี่ย แกไม่ได้หวังอะไรนะครับแกไม่ได้หวังขายเอากำไรหรือเอาเงินบาง ส่วนใหญ่แกจะทำมาให้ฟรีๆ นะครับส่วนใหญ่นะครับแกมีความสุข ที่ได้ให้ นะครับ น่าเสียดายเนาะ นะครับก็ แสดงความดีเสียใจนะ เอฟ ซี แสดงความเสียใจ นะครับ พูดพูดไม่ออกเหมือนกันนะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ โอเคนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะ ก็ ขอแสดงความเสียใจ อย่างสุดซึ้งนะมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอให้คุณแม่เพียรนะฮะสู้ๆต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ